ไปยืนอะไรตรงเนี้ยคะ
ไม่รู้ดิ อ่ะ เริ่มเลยเปล่า
เริ่มเลย
เอานะ ห้า
โอเค
สี่ สาม สอง หนึ่ง action เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้ใหญ่นะครับ หรือวัยชรา นะฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DakieGamer นะครับ ก็โอเค วันนี้เราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์อ่า แอล บี เอส จี นะฮะ Lifeboat Survival Game นะฮะ แล้วคนนี้หนุ่มหน้าปลาหมึกของเรา เขาไปทำอะไรข้างล่างฮะ <laughs> โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็อ่าอยู่ที่เซิร์ฟ แอล บี เอส จี อ่า เอส จี แปดหก นะฮะ ที่คนไทยเขาเล่นเยอะๆนะฮะ ก็ชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทางในกลุ่ม Minecraft Pocket in Thailand นะครับ มาเล่นด้วยนะฮะ ก็แม่มากันแบบนะฮะ เป็นมวลมหาประชาชน ชาว ชาว Minecraft Pocket Edition Thailand นะฮะ ก็วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญของเรา ซึ่งหายหัวไปไหนละ
ค่ะ ตอนนี้หลุดค่ะเข้าไม่ได้
กาม เอาหูแขกรับเชิญของเรา
ได้แล้ว
แหลกเลย ไอเข้ามานี่แบบค้างเลยเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้ก็มีคนไทยอยู่จำนวนมากนะฮะ ก็เป็นใครบ้างก็ไม่รู้จักนะครับ ก็ อ่ะ ถ้า skin ใครก็นะฮะ มาแสดงตัวกันได้ที่อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะ ว่าเป็นใครบ้างนะฮะ ก็ skin แต่ละคนนี่ก็หล่อเหลากันเลยนะฮะ อ่า มีแบบมีธงชาติไทยประดับนะฮะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของคนไทยนะครับ โอเคนะฮะ สไตล์เกมเมอร์ สวัสดีไอซี่อ้าว นี่ไงไอไอ
สวัสดีค่ะ
เอโอเคนะฮะ ก็มากับไอกันอีกเช่นเคยนะฮะอู้มีพีรพัฒน์จอม
ค่ะ
พี วี พี ของเรา พีรพัฒน์อ่า แอล แอล Daki you want to play พากัวโอ้มีแฟนคลับเป็นฝรั่งด้วยนะฮะจังหวะนี้ แม่ ฝรั่งแน่ๆแบบเนี้ย โอเค
แน่นอนค่ะ
ฝรั่ง
ฝรั่ง
รู้จักเราเฉย โอเคเราก็เข้า เราล็อก login แล้ว โอเคนะฮะ ก็เข้าเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะชวนคนไทยละกันนะฮะ อ่า let's go let's go อ่ะ ไป
เย้
ไปแล้ว อ้าว
อ้าว
<laughs> เต็ม
พี วี พี only
โอ้จะเต็ม เต็ม เต็ม เต็มกันพอจะเข้าดันเต็มซะงั้น ฟูล วายแป๊บ เข้าไม่ได้ วี ไอ พี only กูอีกครั้ง พี่ดากี้ใช่ปะครับ ไออยู่ปะเนี่ย
อยู่ค่ะ
อืม เข้าได้ยัง ไม่ได้ ก็เริ่มมากันอีกแล้วนะฮะ อุ้ยมีสาวแบบ Kitty Baby Love แม่ สีผมนี่แบบจัดจ้านมาก สีลุ้งกันเลย ลุ้งแข็ง นะฮะ หืม
อืมค่ะ
จริง แต่ก็น่ารักสู้ไอไม่ได้อยู่ดีแหละ
อ้าวเข้าได้แล้ว
ได้แล้ว ไปแล้วไปแล้ว รอด้วย โอ้โห ทำไมแหลกวะ ไปแล้ว เข้าแล้ว
โอ้ดี
ไออยู่นู่น หนู โอเคฮะ ตอนนี้เข้ามาสู่ห้องเล่นเกม
อ้าว
เป็นที่เรียบร้อย
โอ้ ข้างล่างอ่ะ
เก็บได้ปะ วิ่งไปเก็บ
เก็บไม่ได้อะข้างล่างอยู่ไกลอยู่
ไว้ค่อยให้มันเริ่มค่อยไปเก็บก็ได้ แม่ตอนนี้ก็อยู่ค่ายกับ อ่านว่าอะไรอะ กองเกมเมอร์ พี่ ลักกี้ จัดไป ทักทายแฟนคลับ ครับ มาเย่ โอเค หูรู้สึกลื่นเว้ย ใช้เล็กลื่นจริงๆ แม่ ไออยู่ปะเนี่ย
อยู่ค่ะ
อืม ไอเงียบ
อ่ะไอคนนี้นี่อบอบอะไรเนี่ย
เห็นไอเป็นกบไง
อยู่ข้างเราด้วย
เย่ พี่ดากี้ขวานไหม แม่ มีคนจะให้ขวานอีกแล้ว นะฮะ อ้าว มีคนผมเอาขวานอย่าแย่ง <laughs> โอ้ย ไม่เอาก็ได้
เขาหมายถึงเราคือเราจ้องขวานนี้อยู่
<laughs>
จะแย่ง
เย่
เออ
<laughs> พี่ดากี้ผมได้ วี ไอ พี บวก แม่ วี ไอ พี บวก เรานี่มาตัวเปล่าเลยฮะ ยินดีด้วยครับ อืม <laughs> อ้อ
ค่ะ ขวาน โอ้มีคนให้จะจะให้ขวานด้วยค่ะแอดไอซ์ขวานไหม
อ่า skin เรา โอเค เมื่อไหร่จะเริ่มเนี่ยอีกกี่นาที You have better chance to succeed if you play with chess. โอเค เย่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  เราก็เย่บ้าง เย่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 โอเย่โอโอเย่ จุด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 อ้าว <laughs> อย่าจ้องขวาน <laughs> ไอจ้อง
เราจ้องอยู่อ่ะ
อูไอจ้องจ้องแบบตามไม่กระพริบนะฮะ เป็นศึกชิงขวาน <laughs> โอ้โห แย่งขวานอันเดียว ไปหาเองไม่ดีกว่า ตรงนั้นทำไมมีชุดเกราะ
มันเป็นมันอยู่ใกล้ๆเราเลยอ่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go วิ่งไปข้างหลังครับจังหวะนี้
อุ้ยเราได้
อ๋อ
อืม
ได้ชุดเกราะ รองเท้ามันหล่นอยู่ของใครไม่รู้เอาแม่มเลย
นี่เราได้
สวัสดีครับ อ้าว แดนเซอร์ แดนเซอร์ นักเต้นเหรอ ไม่ใช่คนไทยด้วย ไม่ใช่คนไทยใช่ไหม อ้าว ตีไม่ติด อ๋อ อีกสิบห้าวิ โอเค ไม่มีของเหลือเลยฮะ อ๋อ
ค่ะมีคนจะให้ขวาน
มับ ได้รองเท้ามาหนึ่งอัน ไออยู่ไหนเนี่ย ไอ
เออยืนอยู่ใต้น้ำ
สวัสดี ปราบเกมเมอร์
ไอ
น้องปราบนี่หว่า อ้าว นี่ดีกว่านี่หว่า สวัสดีครับ แม่ อ้าว ให้ ให้อะไรมา ขวาน แล้วก็ถ้วย เอามา เอามาใส่แกงเหรอ ให้ถ้วยมา
ใช่ใช่ใช่
กันเอ็ก กัน เดี๋ยวเดี๋ยว ใครตีกัน โอ้โห ฆ่า
ที่ระวัง
คน
คนไทย
คนที่ผมขาวเนี่ยนะ เอ้ย ไอ้ กันเอ็กอะ กันเอ็กคนไทยเปล่า
น่าไม่ไม่รู้อะค่ะน่าไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
เอาเลยจัดการ
อ่า ไม่ใช่คนไทยใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่คนไทย ถือดาบขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้
ใช่
อ้าว เอาวิ่งไปไหนครับพี่ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้ วิ่งไล่แล้ว เอาแดนเซอร์สวัสดี สวัสดี อุ้ยไอ้ ขอโทษ <laughs> ตีโดนไอ้
เอ้าแบบไม่โล
ตายแล้ว เย้ นอ ข้อหาเป็นฝรั่ง ต้องโดนฆ่า อ้าว ใส่ชุดทองไม่ได้ โอเค จังหวะนี้
คนให้ทุก อ๋อ
แน่ โอเค แม่ สวัสดีครับ มีใครบ้างเนี่ย มีน้องปราบ มีใครอีก โบ๊ทคุง มีใครอีก กองเกมเมอร์ มีใครอีก เจมสองห้าสองสองห้า มีใครอีก ใครอีกวะ ใครอีกเนี่ย โบ๊ทคุงไปละ ไอซี่ของเรา โอเค คนไปไหนหมดวะ โห ยังเหลืออีกหลายคนนะฮะ โห ฝรั่งยังอีกเยอะเลย ไปล่าฝรั่งดีกว่า
ค่ะ
โอเค let's go ตามข้าพเจ้ามา follow me ใครอ่ะ เราเหรอ เออ
ดากี้อ่ะ
เออว่ะ <laughs> ใส่ชุดเหมือนกันเลย เอ๊ะเฮ้ย ใคร ฝรั่งใช่หรือไม่ ใช่จิมด้วย ตายซะ เย้ เบื่อ เจ็บ อ้าว ตายแล้ว
เราได้
เก็บของเออ
เราได้
โดของ ไอ
รจะกินเค้กคะกินเลยค่ะฟรี
เราเราไม่มีอาหาร หมับ กินเค้ก คือโอเคเลือดเต็มแล้ว โอเค ไปเรือดีกว่า มีคนปะ แถวนี้มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหล ไม่มีใครเลยฮะ อุ้ย ใครตี
เอา
เดี๋ยว
ฟรี
ใคร สารภาพมา ใครตี มาดูเราเป็นเซียนพากัว ฮึบ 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 โอ้โห จะถึงแล้ว เอากำ ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยมีคนยืนบัง
กระโดด ขึ้นเรือ ขึ้นไม่ได้ มับ ฮึบ อ้าว ขึ้นได้นี่หว่า ขึ้นเรือไม่ได้ โอเคได้ละ ได้แล้ว ไออยู่ไหนฮะ
นี่ค่ะกำลังมา
อยู่บนตรงนี้
เอ้า
โหข้างบนมี
ดากี้มายืนบังทำไม
เอื้อ โอ้โห
ยืนบัง อุ้ยเชียร์อย่าดันฉัน
เฮ้ย ติดใยแมงมุม ติดใย เออ ได้แล้ว โอเค ออกทางไหนเนี่ย ใครทักมา โอเค
เดี๋ยวนะ ตก
เฮ้ย นี่
เลย
โอ้ย คนไทย คนไทย <laughs> เกือบไปแล้วไง เกือบ เกือบฆ่าคนไทยละ ไออยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
ไหน
ยืนอยู่ข้างเรือ
ไปกันดีกว่า ไป
ไป
ไอ โอเค ไปละ
ไปไหนอ่ะ
ก็ไปล่าฝรั่งฮะ
โอเคจัดไป
โอเค รอด้วยไอ เวทมี โอเค นู่นนู่นนู่นอยู่ตรงตรง ตรงกล่องอะ เฮ้ย โอ้ ตกใจ คนไปไหนหมดวะ เหลือกี่คนเนี่ย อ้าว เหลือแค่เรานี่ไอ้ ไอ้
ฮะ
เหลือแค่เรา
โอ้เรา ใช่เหรอ
ดูชื่อดิ ดู มีแต่พวกเราที่อยู่ตรงเนี้ย
เยอะ
อยู่
เยอะเลย
เหลือแค่พวกเราที่อยู่ตรงเนี้ย
อืม
เจมส์
เห็น
เจมส์สองสองห้า โบ๊ทคุง ปราบเกมเมอร์ อ๋อ มันอยู่ในละแวกนี้นี่หว่า ลืมไป
ใช่ใช่
นึกว่าทั้งหมดกำ ไปล่าฝรั่ง รู้สึก map จะไม่โหลดนะฮะ map เราไม่โหลดอะไอ
ค่ะ
ไอโหลดปะ
โหลดโหลดโหลด
กำพี่ดากี้อัดคลิป กี่รอบครับ เรานี่ก็ ร้อยรอบครับ
ร้อยรอบ
<laughs>
โอ้
อ่าอ้าวอาหารเอาไม่ทันกำ โอเคอ้าวเล่นรอบที่เท่าไหร่ครับ นั่นใครโบ๊ทคุง คนไทย ฝรั่งมันหายหัวไปไหนกันหมดวะ ทักทายดิ
อุ้ยใครถูกไฟเผา
วิ่งลงน้ำ <laughs> อ้าว
อ๋อเขาเผาคนนี้
งานศพเหรอ ทำไมต้อง ทำไม ทำไมต้องเผา
อ๋อเผา
พี่ดากี้หลุดเหรอครับ
นั่นน่ะสิเผาไปโดนเรา
แม่ หลุดได้ไงวะ ก็อยู่เนี่ย
ใช่ใช่เราเราเห็นดากี้ยืนนิ่งอ่ะ
อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทำไมฆ่าคนไทยล่ะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว คนนี้ใช้มอดน่ะ โบ๊ทคุง มอดวิ่ง ไอ
ค่ะ
โบ๊ทคุงใช้มอดอะ แหม เราช่างกระโดดคล่องจริง เฮ้ย ข้างล่างมีขวานเว้ย
ดากี้ตอนนี้อยู่ไหนอะ
ใต้น้ำครับ ขวาน
เราเห็นดากี้ยืนนิ่งอะ
อุ้ยมาแล้ว มาแล้ว
อยู่อยู่ที่เรือ
เดธแมทแล้ว เดธแมทแล้ว เฮ้ย ใครเนี่ย ใคร ใคร เอื้อ เดี๋ยวใจเย็น อุ้ย ขวานแตกชิบหาย ใจเย็น ใจเย็น หูของหล่นเต็มเลยฮะ รู้สึกว่าเน็ตเราจะช้า ไอ
ค่ะ
ของไม่เข้าตัวเว้ย
เราเห็นดากี้ยืนนิ่ง
กรรม ทั้งที่เราวิ่งอยู่รอบๆเนี่ย
ยืนอย่างนิ่งอะ
ตอนนี้ปราบเกมเมอร์เขาแบบ เอาไอ้กำลังฆ่าปราบเกมเมอร์ โอ้โห จังหวะนี้ เอาเลยครับ อ่า เป็นสงครามระหว่างผู้หญิง เอาละครับ
เฮ้ย ขวานพัง
อือหือ เหมือนเราเลย อ้าว ไอ้
ค่ะบ๊ายบาย
ลงลาวาทำไมอ่ะ
เราอะตาย
อุ้ย ปราบเกมเมอร์ใจเย็น เอื้อ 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 โอ้โห ฮะ ปราบเกมเมอร์ชนะแล้วฮะ แม่
ค่ะเริ่มเลยจังหวะนี้
เน็ตเราหลุดป่ะวะ ก็ไม่หลุดนี่หว่า เนี่ย ค้างเลย What the heck What
ตอนนี้ครบแน่ค่ะ
ตอนนี้คือไม่มีอะไรโหลดเลย มีแต่ท้องฟ้ากับพระอาทิตย์ จะออกไปแต่ขอบฟ้า จังหวะนี้ ไม่มีอะไรเลยฮะ เน็ตผมหลุดเหรอ ก็ไม่หลุดนี่ผมใช้ Wi-Fi เนี่ย
ค่ะไม่ไม่ไม่น่าหลุดนะ
สกายมันก็ยังทำงานปกติเลยเนี่ย
ใช่
What the โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ กับการเล่นเซิร์ฟเวอร์ เอส จี แปดสิบหก นะฮะ ก็ได้ชวนคนไทยจากกลุ่ม Minecraft Pocket Edition Thailand มาเล่นด้วยกันนะฮะ ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็อย่าลืมเข้ามาที่กลุ่มของเรากันเยอะๆนะฮะ จะได้รู้ว่าจะเล่นตอนไหน จะ cast ตอนไหนนะฮะ คุณอาจจะได้เป็นแขกรับเชิญในคลิปของผมนะฮะ อาจจะได้มาเจอกับอ่าแอดไอคนสวยของเรานะครับ โอเค
โอ้
<laughs> โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ อย่าลืม Subscribe Like Share กันเหมือนเดิมนะฮะ โอเค เจอกันครับ ไอไม่บ๊ายบายแฟนคลับหน่อยเหรอ
บ๊ายบายทุกคน
<laughs> โอเค บ๊ายบายครับ
ค่ะ
เล็กจ๋า อัดได้ด้วย